ความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลเองนะครับนอกเหนือจาก <coughs> กรณีนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ ไปที่เกาหลีใต้นะครับแล้วพูดหลายเรื่องซึ่งเป็นประเด็นที่น่าจับตามองเนี่ยนะครับ ข่าวใหญ่ที่วันนี้มันมีการปล่อยสะพัดว่อนอินเทอร์เน็ตนะครับคือข่าวซึ่งต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ถูกปั่นโดย กลุ่มกลองเชียร์พรรครัฐบาลนะครับที่ใช้สื่อของตัวเองนะครับรวมทั้งใช้ ไอ โอ ของตัวเองเป็นเครื่องมือในการโจมตีพรรคก้าวไกลนะครับประเด็นล่าสุดที่มีการใช้เป็นเครื่องมือในการโจมตีพรรคก้าวไกลเนี่ยคือการปั่นประเด็นว่าหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาซึ่งตอนนี้ไม่ได้อยู่ก้าวไกลแล้วอยู่พรรคเป็นธรรมนี่นะครับแต่การจองล้างจองผลาญของพรรคใหญ่ฝ่ายรัฐบาลไม่เคยจบ นะครับเพราะพรรคใหญ่ฝ่ายรัฐบาลมีความเครียดแค้นลึกๆอยากจะไล่ปฏิพัฒน์สันติพาดาออกจากการเป็นรองประธานสภานะครับเหตุผลที่อยากจะเอาปฏิพัฒน์สันติพาดาออกเพราะอะไรเพราะว่าถ้าตำแหน่งรองประธานสภาว่างจะได้ใช้เป็นข้ออ้างในการยึดตำแหน่งรองประธานสภาเป็นของรัฐบาลตอนนี้รองประธานสภาเป็นของฝ่ายค้านพรรคใหญ่ฝั่งรัฐบาลเห็นแล้วมันอยากกรีดร้องมันบีบคั้นหัวใจมันไม่สามารถยอมรับได้ที่ฝ่ายค้านมีตำแหน่งเป็นรองประธานสภาเพราะทำอะไรขัดหูขัดตาไปหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตรวจสอบการโกงก่อสร้างสภา นะครับเพราะเห็นปฏิพัฒน์หงุดหงิดอยากหาทางเอาออกนะครับเพราะทีมสื่อฝ่ายรัฐบาลหรือทีมใต้ดินของฝั่งรัฐบาลซึ่งเขามีองค์คาพยพเยอะไปหมดเนี่ยก็มีการปั่นข่าวนะครับล่าสุดมีการปั่นข่าวมีการกล่าวหาแบบนี้นะครับว่าปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับ กำลังจะถูกหมายจับคดีหมิ่นประมาท นะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวซึ่งถูกปั่นในโซเชียลกันมาพักใหญ่และปฏิพัฒน์สันติพาดาไม่เคย ตอบโต้ วันนี้ปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภานะครับซึ่งจริงๆเขาควรจะได้เป็นประธานสภา ในวันที่เพื่อไทยยังไม่ตระบัดสัตย์ดีลตอนนั้นคือตอนแรกปฏิพัฒน์ต้องได้เป็นประธานวันนั้นเพื่อไทยกรีดกราดกรีดร้องว่าไม่ได้ไม่ได้ เพื่อไทยรับไม่ได้ที่พิธาจะเป็นนายกและปฏิพัฒน์สันติพาดาจะเป็นประธานสภามันคือการกินรวบเพื่อไทยปวดหัวใจอย่าทำอย่าทำและอย่าทำแล้วก็ปั่นประเด็นจนพรรคก้าวไกลเขาเห็นสปิริตของการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันกับเพื่อไทยเขาก็เลยถอยให้ปฏิพัฒน์เป็นรองประธานสภาส่วนประธานสภาเป็นโควต้ากลางซึ่งทุกคนก็รู้ว่าอาจารย์วันนอร์แนบแน่นกับเพื่อไทยขนาดไหนแต่ก็ถือว่าเมื่ออยู่ประชาชาติถือว่าเป็นโควต้ากลางไป นะครับนั่นคือวาทกรรมแบบหนึ่งที่เพื่อไทยสร้างในเวลาที่คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่เน้นวาทกรรมวาทกรรมที่เพื่อไทยสร้างมีเยอะไปหมดนะครับ ก้าวไกลกินรวบ กล่าวหาว่าก้าวไกลจะได้เป็นนายกและประธานสภาจนในที่สุดก้าวไกลบอกโอเคเพื่อไทยคุณไม่อยากให้ผมเป็นผมไม่เป็นก็ได้และเป็นแค่รองประธานสภาแล้วตอนนี้เป็นยังไงใครกินรวบ เพื่อไทยได้ตำแหน่งนายกแล้วเพื่อไทยก็ได้ตำแหน่งรองประธานสภากินรวบ ตาคนอื่นก็กินรวบตัวเองแหละคือคนกินรวบจนพุงกลางแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปฏิพัฒน์สันติพาดาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของแรงแค้นนะครับของการตบัดสัตว์นะครับที่มันมีอยู่เพราะฉะนั้นคนของฝั่งรัฐบาลในปั่นข่าวกันเยอะว่าปฏิพัฒน์สันติพาดากำลังจะถูกหมายจับคดีหมิ่นประมาทนะครับหนีหมายเรียกวันนี้ปฏิพัฒน์สันติพาดาเขาทนไม่ไหวนะครับเขาออกมาโพสต์ Twitter ชี้แจงแล้วนะครับเขาบอกว่ากรณีมีข่าวว่าผมหนีหมายเรียกและจะถูกหมายจับคดีหมิ่นประมาท ปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับรองประธานสภาจากพรรคเป็นธรรมนะครับ บอกว่าผมยืนยันนะครับตัวผมยังไม่ได้รับหมายใดๆมีการมีเพียงการไปรับทราบข้อกล่าวหาเท่านั้นและยินดีเข้ากระบวนการสอบสวนทุกประการครับ อ่ะอันนี้อันที่หนึ่งนะครับมีการไปปั่นข่าวโดยทีมสื่อฝั่งรัฐบาลและทีม ไอ โอ ของรัฐบาลนะครับว่าปฏิพัฒน์หนีหมายเรียกและจะถูกหมายจับซึ่งแปลว่าเขาจะหลุดจากตำแหน่งสสเพราะฉะนั้นก็จะหลุดจากตำแหน่งรองประธานสภารองประธานสภาจะตกไปเป็นของพรรคใหญ่ฝ่ายรัฐบาลที่ตอนนี้ตัวสั่นระริกเหมือนกับที่สั่นระริกมานานมากแล้วหลังเลือกตั้งทันทีนะครับ หนึ่งกล่าวหาว่าปฏิพัฒน์จะโดนหมายจับ แล้วก็หวังว่าถ้าเขาโดนหมายจับเขาจะหลุดจากสสและหลุดจากตำแหน่งรองประธาน พรรคใหญ่จะได้งาบตำแหน่งนี้ไป สองนะครับ กล่าวหาว่าปฏิพัฒน์เนี่ยไม่ยอมสู้คดีนะครับปฏิพัฒน์ชี้แจงว่าเขาไม่เคยได้รับหมายอะไรนะครับเคยไปรับทราบข้อกล่าวหาและยินดีเข้ากระบวนการสอบสวนทุกการแต่ประเด็นสำคัญที่สุดคือปฏิพัฒน์ก็ออกมาตอบโต้หรือใช้คำว่าเปิดเผยความจริงก็ได้นะครับว่า คนที่เล่นงานเขาเรื่องนี้คือใคร ปรากฏว่าคนที่เล่นงานเขาเรื่องนี้คืออดีตสสอนาคตใหม่ที่ไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นมันคือปฏิบัติการงูเห่าล้างแค้นพรรคก้าวไกล และเป็นปฏิบัติการงูเห่าที่ตอนนี้อยู่กับภูมิใจไทยซึ่งก็เป็นพรรคใหญ่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะครับต้องการเช็คบิลก้าวไกลจะเพราะหวังว่าถ้าปฏิพัฒน์ออกไปตำแหน่งรองประธานสภาจะเป็นของภูมิใจไทยหรือเปล่าไม่ทราบแต่ตามหลักการแล้วมันเป็นไปได้เพราะถ้าปฏิพัฒน์สันติพาดาออกนะครับพรรคฝั่งรัฐบาลที่เป็นพรรคใหญ่ซึ่งยังไม่ได้ตำแหน่งประธานรองประธานสภาคือภูมิใจไทย ตอนนี้ประชาชาตินะครับได้ตำแหน่งประธานสภาไปนะครับแล้วเพื่อไทยได้ตำแหน่งรองประธานสภาไปมีแต่ภูมิใจไทยที่ยังไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นปฏิบัติการนี้มองได้หรือไม่ ว่าคนของภูมิใจไทยปั่นข่าวแล้วก็มีคนของพรรคใหญ่ฝ่ายรัฐบาลอีกพรรคหนึ่งไปร่วมขยายความปั่นประสาทต่อปั่นประเด็นต่อหรือที่ทุกวันนี้เรียกว่าตีฟูต่อนะครับเพื่อหวังเอาปฏิพัฒน์ออกเพราะเมื่อเอาปฏิพัฒน์ออกพรรคใหญ่ฝ่ายรัฐบาลได้ประโยชน์ที่ตัวเองจะคุมสภาได้ทั้งหมด นะครับพรรคใหญ่ฝั่งรัฐบาลได้ประโยชน์ที่ตัวเองจะคุมสภาได้ทั้งหมด เพราะตำแหน่งประธานเป็นของอาจารย์วันนอร์ซึ่งก็อยู่กับพรรครัฐบาลและแนบแน่นกับพรรคเพื่อไทย นะครับแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คือคุณพิเชษก็เป็นคนของเพื่อไทยเพราะฉะนั้นถ้าเอาปฏิพัฒน์ออกพรรคใหญ่ฝ่ายรัฐบาลคุมเกมในสภาได้หมดจะทำอะไรกับสภาสบายใจและสองก็คือเมื่อเอาปฏิพัฒน์ออกมีโอกาสที่คนของพรรคใหญ่ฝ่ายรัฐบาลจะขยับไปเป็นรองประธานสภาอันดับหนึ่งพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานอาจจะเป็นประธานสภาเองได้ด้วยซ้ำบีบให้อาจารย์วันนอร์ลาออกไปด้วยพิเชษขึ้นมาเป็นประธานสภาอันดับหนึ่งแล้วรองประธานสภาอันดับสองเป็นของภูมิใจไทยได้หรือไม่ นี่คือเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองที่เรากำลังเห็นการเกิดขึ้นในสภานะครับดังนั้นวันนี้นะครับปฏิพัฒน์เขายืนยันแล้วนะครับว่าเขาไม่เคยได้รับหมายอะไรเลยเพราะเมื่อเขาไม่เคยได้รับหมายเนี่ยเขาไม่ไม่สามารถมีหมายเรียกได้หมายเรียกต้องมีก่อนจะออกหมายจับ นะครับหมายเรียกต้องเกิดการออกหมายจับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาไม่ได้มีหมายเรียกเขาจะออกหมายจับกันเนี่ยมันไม่ได้นะครับพระปฏิพัฒน์บอกว่าถ้ามีหมายเรียกเขาไปแน่นอนแต่เขายังไม่ได้หมายเลย จะไปยังไง จะเดินทะเลอะทะล่าไปตำรวจครับ ผมไม่ได้หมายแต่ผมอยากมาโดนคดีครับช่วยเอาคดีมาดำเนินการมันมีใครทำอย่างนั้นได้ไหมครับ พวกเราเนี่ยนะครับอยู่ดีๆไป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 โรงพักได้ไหมครับตำรวจผมอยากโดนคดีไม่มีหมายแต่อยากโดน ขอหมายหน่อยส่งหมายมาให้หน่อยมันทำไม่ได้ นะครับไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนแต่นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาที่พรรคเพื่อไทยบอกว่าตัวเองไม่ไม่ไม่ใช่พรรคที่ปั่นวาทกรรม ใครเป็นคนปั่นผมไม่รู้ แต่ถ้าบอกว่าเพื่อไทยไม่ปั่นวาทกรรมเนี่ย พูดไม่ได้ นะครับทุกพรรคมีการปั่นวาทกรรมไม่ว่าแบบใดแบบหนึ่งเสมอนะครับเอ่อเรื่องของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเดี๋ยวคงต้องดูว่าวันนี้คุณศิริกัญญานะครับเขาจะออกมาเปิดประเด็นอะไรที่ที่น่าสนใจแล้วก็ที่แหลมคมในขณะที่เขามีการทำเรื่องงบประมาณกับสส กันอยู่ในเวลานี้นะครับแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อาจจะไม่ใช่เรื่องของพรรคก้าวไกลโดยตรงนะครับ ขอบคุณนะครับคุณฟรายอีสพอกนะครับอัปเกรดเป็นสมาชิกด้อมหมูกรอบขอบคุณคุณ ดับเบิลยู เอส เอ็น ดี Mobile นะครับท่านผู้ชมในช่องแชทนะครับคุณรัชดาและท่านอื่นๆด้วยนะครับที่ ทักกันเข้ามานะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกท่านที่ทักกันเข้ามานะครับคุณทีป๊อปนะครับสมัครสมาชิกด้อมหมูปิ้งเข้ามาเอาพี่นุชมาด้วยขอบคุณมากครับคุณบุญหลายนะครับสมาชิกเข้ามานะครับคุณถุงเงินสนับสนุนมาทาง Super Chat ขอบคุณมากนะครับคุณถุงเงินและเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนทาง Super Chat นะครับก็ดูช่องแชทนะครับแล้วก็เห็นตัว S นะครับใต้ช่องแชทกดไปตรงนั้นจะมีคำว่า Super Chat ส่งความสนับสนุนตามที่ท่านสะดวกนะครับเข้ามานะครับหรือว่าส่ง Super Sticker ได้ขอบคุณคุณแสง คุณฟรายอีสพ็อกด้วยนะครับที่สนับสนุนกันเข้ามานะครับเป็นสมาชิกรายเดือนในรูปแบบต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้คือความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลนะครับที่หมออ๋องเพิ่งจะทวิตสดสดร้อนๆวันนี้เองนะครับท่านผู้ชมดูวันที่นะครับแปดธันวาคม สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทียืนยันว่าไม่เคยได้รับหมายเรียกอะไรอย่างที่มีการปั่นกันเลยนะครับนี่แหละครับคือการที่เราเห็นรัฐบาล เล่นสงครามวาทกรรมกันอยู่นะครับแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่เคยทำสงครามวาทกรรมอะไรกับใครอย่าลืมนะครับท่านที่ดูอยู่อย่าลืมหากดูคลิปนี้อยู่ในเพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์หรือ YouTube SiroteTalk หนึ่งกดไลค์คลิปนี้นะครับสองกดติดตาม คลิปเอ่อกดติดตามเพจศิโรตม์ทอล์กและ YouTube ช่องศิโรตม์ทอล์กนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับและสามหากอยากสนับสนุนในแง่การทำงานก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือนะครับสนับสนุนตรงมาที่ธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด นะครับขอบคุณมากๆสำหรับท่านที่สนับสนุนการทำงานเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของหมออ๋องนะครับที่เราเริ่มเห็นการ ขยับนะครับหลังจากที่หมออ๋องนะครับเป็นเหยื่อของการปล่อยข่าวเท็จนะครับการปั้นน้ำเป็นตัวของฝั่งรัฐบาลมาเป็นเวลานานวันนี้หมออ๋องก็มาเปิดแล้วนะครับว่าคนที่เล่นหมออ๋องก็คืออดีตงูเห่าอนาคตใหม่ซึ่งปัจจุบันไปอยู่พรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่ง หมออ๋องไม่ได้บอกว่าใครนะครับไม่ได้บอกด้วยเป็นคนสอบได้หรือสอบตกซึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้องบอกเพราะว่าอดีตงูเห่าอนาคตใหม่ที่ย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยสอบตกทุกคน สอบตกหมดนะครับประชาชนไม่เลือกเลย คุณศรีนวลผมไม่แน่ใจไม่ได้คะแนนเท่าไหร่ด้วยซ้ำในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือความเคลื่อนไหวที่ที่ที่เราเห็นในวันนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับความเคลื่อนไหวของ พรรคก้าวไกลคนอื่นๆเนี่ยนะครับมีใครที่ออกมาพูดอะไรในประเด็นวันนี้บ้างคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับขณะที่คุณแพทองธารเนี่ยนะครับออกมาบอกว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่เน้นแก้ปัญหาปากท้องไม่เน้นสร้างวาทกรรมนะครับแล้วก็ฟังแล้วเหมือนกับจะเป็นการแซะลึกๆเหมือนจะเป็นการแซะพรรคก้าวไกลว่าเป็นพรรคที่เน้นการสร้างวาทกรรมนะครับวันนี้นะครับรัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินนะครับเขาแถลงมาตรการเกี่ยวข้องกับเรื่องหนี้นะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับคำแถลงของวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยน่าสนใจเพราะขณะที่พรรคเพื่อไทยบอกว่าตัวเองไม่เน้นการสร้างวาทกรรมเน้นแก้ทำเน้นแค่ทำงานราวกับจะแซะพรรคอื่นๆโดยเฉพาะยิ่งพรรคก้าวไกลว่าเป็นพรรคที่เน้นการสร้างวาทกรรมวันนี้สิ่งที่วิโรจน์ ลักขณาอดิศรพูดถึงนโยบายหนี้นอกระบบของรัฐบาลนะครับน่าสนใจเพราะว่าฝั่งเพื่อไทยเนี่ยก็พยายามจะกล่าวหามาตลอดว่าก้าวไกลเพื่อไทยทำอะไรก็ค้านนะครับซึ่งจริงๆการค้านเนี่ยเป็นงานของฝ่ายค้านอยู่แล้วนะครับแต่ว่ารัฐบาลเขาพยายามปั่นแบบนี้ว่าก้าวไกลเนี่ยเพื่อไทยทำอะไรก็ค้านนะครับ วันนี้วิโรจน์ ลักขณาอดิศรเขาทำสิ่งซึ่งเหมือนกับเป็นการตบหน้ารัฐบาลนะครับตบหน้ายังไงเขาออกมาให้สัมภาษณ์นะครับพูดถึงการแก้ปัญหาหนี้ของคุณเศรษฐาทวีสิน ไม่มีการตำหนิอะไรเลยนะครับไม่มีการตำหนิอะไรเลยวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเขาบอกว่าการแก้ปัญหาหนี้เนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็ถือว่านโยบายนี้ของรัฐบาลเนี่ยเป็นนโยบายที่วิโรจน์เขาบอกว่ามาถูกทางแล้วนะครับอยากให้ทำเรื่องนี้ต่อ แต่ว่าอยากจะให้เห็นความรอบคอบนะครับหรือรายละเอียดต่างๆของปัญหาว่าการเกิดหนี้นอกระบบนะครับมันมีที่มาที่ไปหลายแบบนะครับแล้วที่มาที่ไปหลายแบบเนี่ยนะครับจำเป็นต้องแก้ปัญหาอย่างสลับซับซ้อนเขาบอกต่อแบบนี้ว่าโครงการแก้หนี้นอกระบบเนี่ยนะครับ รัฐบาลควรจะทำอะไรเขาเสนออย่างนี้นะครับว่าต้องแยกเจ้าหนี้กับผู้มีอิทธิพลออกจากกันคนที่เป็นเจ้าหนี้แบบปกติเนี่ยไม่ผิดนะครับส่วนที่ผิดเนี่ยคือผู้มีอิทธิพลนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ผู้มีอิทธิพลต่างหากที่เป็นปัญหาวิโรจน์ฝากบอกรัฐบาลแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการมีหนี้นอกระบบมันมีทั้งการให้กู้กันเองระหว่างคนใกล้ชิด กับการกู้โดยเครือข่ายผู้มีอิทธิพลในและนอกพื้นที่ที่มีการปล่อยหนี้นอกระบบเป็นอาชีพใช้กำลังและทำร้ายลูกร่างกายและลูกหนี้อย่างไม่เป็นธรรมเรื่องนี้ต้องแก้ไขเรื่องการขึ้นทะเบียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเจ้าหนี้นอกระบบทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับต้องเร่งการใช้กฎหมายในการปราบปรามนะครับนักข่าวถามวิโรจน์ว่าเฮ้ยวิโรจน์ตอนนี้คนกลัวมากเลยนะไอ้นโยบายแก้หนี้ของรัฐบาลเนี่ยมันจะทำให้เจ้าหนี้กลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ยไปกระทืบลูกหนี้หรือเปล่า ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าเจ้าหนี้จำนวนมากเป็นผู้มีอิทธิพลแล้วบางคนเป็นกำนันบางคนเป็นผู้ใหญ่บ้านผมไม่อยากเล่าว่าผมรู้จักนักการเมืองของพรรคใหญ่บางพรรคหลายคน ที่ทำมาหากินด้วยการปล่อยกู้ นะครับอย่าให้ผมบอกว่าอยู่พรรคไหน บอกได้แค่ว่าจังหวัดไหน เป็นจังหวัดใหญ่ทางภาคอีสานใต้ทั้งตระกูลหากินด้วยการปล่อยกู้ นะครับในรูปแบบต่างๆและเป็นกู้หนี้นอกระบบทั้งสิ้น พอผมถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้เขาก็อ้างกับผมแบบนี้ว่า อาจารย์ศิโรตม์ครับการที่พวกผมปล่อยกู้นอกระบบเนี่ยผมช่วยประชาชนนะเพราะประชาชนที่มากู้จากพวกผมเนี่ยเขาเข้าถึงแหล่งทุนไม่ได้เขาเข้าถึงธนาคารไม่ได้ผมจึงต้องปล่อยกู้ผมก็เลยถามต่อว่าอ้าวแล้วที่คุณช่วยประชาชนเนี่ยคุณปล่อยกู้คุณคิดดอกเท่าไหร่ ร้อยละสิบบ้างสิบห้าบ้างนู่นนี่นั่นต่างๆนานาผมเฮ้ยมันสูงมากนะผมก็บอกใช่ครับมันสูงมากแต่อาจารย์ต้องเข้าใจว่าคนที่ผมปล่อยกู้เนี่ยคือคนที่เข้าถึงธนาคารไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีหลักทรัพย์ใช่หรือเปล่า ผมเออ ใช่ แล้วถ้าเขาไม่มีหลักทรัพย์เขามากู้ผมแปลว่าพวกผมหมายถึงคนที่เป็นสส ที่เขาพูดกับผมเนี่ยครับสสเขาบอกว่าที่เขาก็ต้องรับความเสี่ยงใช่หรือไม่เพราะถ้าลูกหนี้ชักดาบเขาไม่ได้อะไรเลยเขาก็มีคำอ้างแบบนี้กันสำหรับนักการเมืองที่ปล่อยกู้หนี้นอกระบบ ซึ่งปล่อยกันทั้งตระกูล นะครับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลานปล่อยกันทั้งตระกูลร่ำรวยมหาศาลเกือบจะเป็นตระกูลที่รวยสุดในจังหวัด นะครับ ไม่อยากเล่าต่อว่าในบ้านมีอะไรซุกไว้ในบ้านบ้างนะครับอยู่พรรคใหญ่นี่แหละนะครับคนในพรรคเองก็ควรจะรู้เรื่องพวกนี้มั่งนะครับเพราะฉะนั้นมันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นมา นะครับ นักการเมืองนี่แหละตัวดีเป็นคนปล่อยกู้นอกระบบแล้วถ้ารัฐบาลจะแก้ปัญหานี้นอกระบบชาวบ้านจะไปกล้าบอกรัฐบาลเศรษฐาไหมครับว่าเนี่ยเป็นหนี้นอกระบบกับนักการเมืองคนนี้กับสสคนนี้กับหลานรัฐมนตรีคนนี้กับนายทุนพรรคคนนี้ ใครมันจะไปกล้าบอก บอกเกิดพวกนักการเมืองมันมายิงตายถึงบ้านทำยังไงครับหรือมันไม่มายิงเองมันส่งกำนันผู้ใหญ่บ้านลูกน้องมากระทืบครับทำไงอะครับ เพราะฉะนั้นนักข่าวเขาถามวิโรจน์เรื่องนี้ดีมากเลยว่าเนี่ยตอนนี้ชาวบ้านกังวลมากเลยนะว่าถ้าไปแจ้งเรื่องนี้นอกระบบกับรัฐบาลเนี่ยจะถูกทำร้ายหรือเปล่าจะทำอย่างไร วิโรจน์เขาเป็นฝ่ายค้านเขาจะไปตอบอะไรได้ก็บอกว่ารัฐบาลต้องให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนนะครับ เอ่อ เนี่ยแหละคือการสร้างความเชื่อมั่นนะครับ สร้างความเชื่อมั่นว่าประชาชนที่มาแจ้งข้อมูลเรื่องหนี้นอกระบบจะปลอดภัยตำรวจต้องให้ความเชื่อมั่นว่าจะคุ้มครองคนที่เป็นลูกหนี้ไม่ให้ถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมและถูกทำร้ายร่างกายกับเจ้าหนี้ด้วย อย่าปล่อยให้ผู้มีอิทธิพลตัวจริงลอยนวลและตำรวจไม่กล้าแตะต้องคุณวิโรจน์พูดถูกหมดนะครับ แต่ความจริงคือมันจะไม่เกิดหรอกครับ ตำรวจในบ้านเรา รับผลประโยชน์จากเจ้าหนี้และผู้มีอิทธิพลทั้งนั้น ในระดับโรงพักรับตัวคนไม่ได้รับทุกคนแน่นอนแต่ในระดับโรงพักนะครับเดี๋ยวพอถึงปีใหม่ก็มีการเอาข้าวของไปให้เอาของขวัญไปให้นะครับ ส่งสวยกันนะครับเยอะแยะไปหมด ธุรกิจกลางคืนต้องส่งสวยให้โรงพักนะครับธุรกิจกลางคืนซึ่งเชื่อมโยงกับเจ้าหนี้ผู้มีอิทธิพลก็ต้องส่งสวยให้โรงพักต่างๆเพราะฉะนั้น มันไม่มีหรอกครับที่ตำรวจจะกล้าชนกับผู้มีอิทธิพลโดยเฉพาะยิ่งผู้มีอิทธิพลที่เป็นสสและรัฐมนตรีไม่มีใครกล้าชนหรอก จะไปชนได้ยังไงครับเกิดชนปุ๊บสสไปพูดกับนายกว่านายก ตำรวจคนนี้มีปัญหาฝากท่านนายกช่วยดูแลหน่อย แล้วนายกก็รับปากครับครับเดี๋ยวดูให้แล้วพอคนจับได้บอกอ๋อไม่ได้พูดเรื่องฝากพูดเรื่องความไม่ได้พูดเรื่องคน เนี่ยแหละครับความเป็นจริงของประเทศมันเป็นแบบนี้ ดังนั้นการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบมาดีแล้ว แต่ในการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยรัฐบาลจะทำยังไงไม่ให้ประชาชนถูกผู้มีอิทธิพลกระทืบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มีอิทธิพลที่เป็นพวกนักการเมือง รัฐมนตรีสส กำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบจ นายกอบจ กลุ่มนี้ปล่อยกู้หนี้นอกระบบมากที่สุดนะครับจะทำยังไงครับ คำตอบคือผมว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรหรอกครับ และจะไม่มีใครกล้าบอกรัฐบาลด้วยว่า นักการเมืองในรัฐบาลคนไหนที่ตระกูลตัวเองเนี่ยเป็นคนปล่อยกู้หนี้นอกระบบไม่มีใครกล้าบอกหรอกครับ แล้วก็จะไม่มีใครกล้าบอกด้วยนะครับว่า รัฐมนตรีคนไหนหรือพรรคการเมืองไหนเนี่ยรับเงินจากนายทุนหรือหัวคะแนนที่ทำมาหากินกับการปล่อยกู้หนี้นอกระบบไม่มีใครกล้าบอกหรอกครับ นี่แหละครับความเป็นจริงของประเทศเพราะฉะนั้นเพื่อไทยเป็นพรรคสร้างวาทกรรมหรือเปล่าไม่รู้ ผมไม่กล้าพูด แต่เอาเป็นว่าหลายนโยบายที่บอกว่าจะมีการแก้ไขเนี่ยมันมีเรื่องวาทกรรมซุกซ่อนอยู่ในนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับสรุปสั้นๆแบบนี้แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องของนโยบายหนี้นะครับที่เล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่สนับสนุนมาอีกครั้งนะครับในช่อง Super Chat นะครับตอนนี้ผมพยายามจะอ่านนะครับความสนับสนุนของท่านผู้ชมที่มาทาง Super Chat เรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางทีไปอ่านที่หลังนะครับ ท่านที่สนับสนุนผมเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วเขาก็เสียใจนะครับขอบคุณนะครับคุณวิไลวานวิลาวันวาเลนเต้นะครับที่สนับสนุนมาโอ้เป็นน่าจะเป็นเงินเยอรมันนะครับน่าจะเป็นเงิน ดี เค เค น่าจะเงินเอ้ยเงินเดนมาร์กใช่ไหมครับ เดนมาร์กใช้เงินสกุลโครนนะครับโครนนี่มันของ โครนนี่ของสวีเดนนะครับผมไม่แน่ใจว่าเดนมาร์กใช้เงินสกุลอะไรไม่แน่ใจนะครับขอบคุณมากแต่ว่าคุณวิลาวันน่าจะจากจากเดนมาร์กแน่นอนขอบคุณมากคุณฟาอิสพอลนะครับเป็น สนับสนุนมานะครับเป็นอัตราของออสเตรเลียก็ขอบคุณมากๆนะครับฟาอิสพอลเป็นสมาชิกด้อมหมูกรอบขอบคุณมากนะครับด้อมต่างๆก็คือรูปแบบของการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับที่ท่านผู้ชมซึ่งดูทาง YouTube SiroteTalk ก็จะสามารถร่วมกันสนับสนุนผมเป็นประจำทุกๆเดือนได้นะครับสำหรับ อัตราการสมัครก็มีหลายรูปแบบใครที่สนใจนะครับก็เข้าไปที่หน้าแรกของช่อง SiroteTalk นะครับจะมีปุ่มที่เขียนว่า Membership นะครับหรือว่าสมาชิกท่านก็กดตรงนั้นเข้าไปนะครับก็จะสามารถเลือกสมัครได้เช่นเดียวกับ หากดูทางปุ่ม YouTube ตอนนี้อยู่นะครับก็ใต้จอ YouTube จะมีคำว่า Join นะครับก็กดตรงนั้นไปก็จะสามารถเลือกสมัครได้นะครับมีตั้งแต่เดือนละสามสิบห้าบาทนะครับเดือนละหกสิบบาทนะครับหรือว่าเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยห้าสิบบาทนะครับตามอัธยาศัยของทุกท่านนะครับที่จะสามารถร่วมกันสนับสนุนได้นะครับ นอกจากการสแกน คิว อาร์ Code ที่ มุมขวาล่างนะครับรวมทั้งธนาคารกสิกรไทยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด อันนี้ก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ทันทีนะครับโดยไม่ต้องผ่านช่องทาง YouTube ก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับ